คุณนัทบอกว่า7สัปดาห์ยังไม่เจอตัวอ่อนมีเลือดสีชมพูอ่อนๆนะอันนี้ก็คือ ตอบไม่ได้เหมือนกันว่าจะเจอไหมนะคะส่วนใหญ่ถ้ายังไม่เจอมี2กรณีนะคะ1คือนะ1คือถ้าเจอถุงนะถ้าเจอถุงแต่ยังไม่เจอตัวอ่อนคือแอสซูมกับว่าเป็นท้องในมดลูกนะถ้าเกิดไม่เห็นอะไรเลยอันนี้ต้องดูเรื่องท้องนอกมดลูกด้วยแต่ถ้าเห็นแล้วเห็นถุงแล้วว่าอยู่ในมดลูกนะคะก็เป็นการตั้งครรภ์ในโพรงมดลูกทีนี้จะเกิดได้2กรณีคือ1เพิ่งตั้งครรภ์คืออายุครรภ์จริงๆไม่ใช่7สัปดาห์นะคะก็คืออาจจะประจำเดือนเคลื่อนนะคะ เพิ่งมาตั้งครรภ์เองนะคะก็อาจจะยังไม่เห็นตัวอ่อนได้นะคะแล้วก็การตั้งครรภ์เนี้ยมันอาจจะมีภาวะแท้งคุกคามนะหรือว่าเป็นการฝังตัวก็เลยทำให้มีเลือดออกอันนี้กรณีแรกนะคะกรณีที่2ก็คือเป็นท้องลมนะคะก็คือไม่มีตัวอ่อนเลยแล้วการที่มีเลือดออกเนี่ยคือร่างกายเขาต้องกำลังจะขับเด็กออกมาอย่างเงี้ยนะคะซึ่ง2วิธีนี้แยกกันด้วยอะไรก็คือแยกกันด้วยการติดตามอัลตร้าซาวด์ก็ประมาณ7ประมาณ10 ถึง 14 วันนะคะถ้าเห็นถุงไข่แดงแล้วไม่เจอตัวอ่อนนะคะเราก็จะวินิจฉัยว่าเป็นท้องลมนั่นเองนะคะ